สวัสดีครับเพื่อนๆมา มาแล้วนะครับผม มันเป็นงานของเขาอีกแล้วนะครับผมรถจบแต่ละคันเขาต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของซุปเปอร์ โอเคนะครับ Hyundai H วัน ครับวันนี้ทำความสูงที่หน้าสองหลังสามนะครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ บอกได้เลยว่าดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆผลงานใหม่ล่าสุดนะครับ อืมยางที่ใส่ได้เหมาะสมลงตัวจะเป็นสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับหรือว่าเจ็ดห้าก็จะ กลมแล้วเต็มเลยนะครับ มันแจ่มเลยนะครับ feeling การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวดูเนื้องานกันหน่อยครับอืม เดี๋ยวดูเนื้องานกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ นะครับซูเปอร์ โอเค เอาละครับนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆอ่า นะครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับที่เราสร้างสรรค์ให้ นะครับงานจับขันน็อตเลยไม่ต้องดัดแปลงตัวรถเลย นะครับมีอะแดปเตอร์บนด้วยนะครับ นะปีกนก องศาดีเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวดูมุม camber ครับ นี่เลยมุม camber ดีมากนะครับอืมการขับขี่ดีเยี่ยมเลย นะครับอืม มาดูด้านหลังครับมาได้อะไรยังไงครับ นี่เลย นะฮะด้านหลังก็จะมีก้อนรองสปริงนะครับ drop track bar และ arm ปรับบน นะครับ arm ปรับบนก็จะทำให้ มุมองศาเพลา เยื้องกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ สุดยอดของผลงาน ที่เราสร้างสรรค์ให้ Hyundai H วัน นะขอบคุณครับหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับคุณ
อืม